อันนี้นะครับ อ่าเป็นเรือมินิโบ๊ทสเปคเริ่มต้นมอเตอร์ Outrunner นะครับ ของก็จะประมาณนี้นะครับ speed สี่สิบ แอมป์แบต สองพันสองร้อย นะครับ อลองดูครับ อ่านะครับ มันจะลุกขึ้นได้นะครับ เป็นตุ๊กตาล้มลุก ลองดู อันนี้ไม่ต้องกลัวคว่ำนะครับ เวลาคว่ำแล้วมันจะลุกขึ้นเองได้นะครับ เพราะมันเป็นเหมือนกับ ระบบตุ๊กตาล้มลุกนะครับ ผมจะลองทำให้มันคว่ำดูนะครับ มันก็ไม่ยอมคว่ำ อ่าเห็นไหมครับมันจะลุกขึ้นมาได้ ความเร็วกำลังดีนะครับสำหรับเรือรุ่นนี้ อ่า คว่ำแล้วนะครับปุ๊บมันจะลุกขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่า อันนี้จะเป็นข้อดีของเรือมินิโบ๊ทนะครับ อ่า เล่นต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ ได้ประมาณ อ่า ห้าถึงแปดนาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับการเล่นของเรานะครับ เลี้ยวคล่องแคล่วนะครับ จะซ้ายจะขวานะครับ อ่า คว่ำลุกขึ้นมาเองเห็นไหมครับ เป็นเรือที่เล่นสนุกนะครับ รุ่นนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เรือมินิโบ๊ทนะครับ สเปคเริ่มต้น